สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผม วันนี้มาตามแนวทางของปู่โพคำครับ เอฟ ซี ครับผม ปู่โพคำนะครับเนาะก็แห่งว่า เพิ่งเข้ามานะครับ เอฟ ซี ครับผม เข้ามาครั้งแรกก็ว่าได้ครับ ก่อนสิเข้าไปชมคลิปของ ปู่โพคำ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียง แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผม แนวทางของปู่โพคำวันนี้จะได้ตัวไหนครับ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ป้าตัว นี่คือ โอ้ย มันยังอยู่ข้างในครับ เอฟ ซี ครับผม อืม นะครับอ่ะเมื่อนี้ก็มาหอดมาถึงแล้วครับ เอฟ ซี ครับผม ไปหาเพิ่นไปครับ เอฟ ซี ครับ ตามไปครับ เอฟ ซี อยู่ใน กุฏิศาลาพุ่นแล้วครับ เอฟ ซี ครับ ไปฟังปู่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังสร้างหยังเนาะครับเนาะ ไปครับ จะมองปูอยู่พี่ละครับ เอฟ ซี ครับ อ้าวมาแล้ว ปูเพิ่นที่นั่งใส่เนาะปูเนาะ
เรียก
เออ
ครับผม
บริเวณในศาลาของปู่ครับ เอฟ ซี ผม โอ้เป็น
โบราณสถานปูคนนั้นมันแก่ปูคนสิขยายออกอีกว่าสั่น กราบปูครับพี่น้อง
อ่าครับผม
เอฟซี
นะกราบนมัสการครับปู่ครับ
อ๋อเจริญพรเจริญพร
งวดว่าหาสามตัวหางเดียวนะปูเนาะ
ครับผม
โพสุดท้ายลูกบ่ได้มาตามปูโทษเด้อปูเด้
โอ้
อนี่นี่ติดละปูติดละ
อ๋อ
ติดเนี่ยติดไม้ปูอะปูบอกค่อยแล้วพี่น้อง
อืม อืม
ครับ ติดไม้ปูก่อน
มื้อนั้นก็ สามสิบห้าบ่
เออ
สามสิบสามกำลังกำลัง
ครับอืม
คือจังว่ามื้อก่อนเนี่ย
จังหวัดบ่ปู
มันต่อกว่ากันบ่ว่าหั่น
ครับ
บัดมื้อแรกสิออกพอดีเขามาขายบัตรลอตเตอรี่
โอ้
แค่สิบสองปูมันตะกี้คือบ่บอกกูสิ
เออ
ให้ลูกน้องไป
โอ้ผีมาบอกบอกปู่เมื่อเลขออกอ่ะ
ไปหาเบิ่งไปหาเออ แล้วบ่บอกแต่ยังเป็นนี่ราคานึง
เออ
บ่เรียกออก ไปหาเบิ่งลอตเตอรี่เดี๋ยวนี้ ก็เลยได้มาสามใบ
อืม หาสองในสามใบ
เออ
เมื่อเมื่อเลขออกนะ
เออ
ผีผีอยู่นี่บอกผู้บอก
เออนี่นี่แหละยกเว้นนี่พี่ยื่นน่ะตู้กูไปตายถึงวันสุดท้ายเป็นสัง
เออ
บ่บ่ปู่ บัดนี้ โอ้ยดีมันกูแพงฟ้าสูบอกกูเลยท่านน่ะ
เออ
หกศูนย์ปู่ท่านเนี่ย
โอ้
ศูนย์หก เอา พอที่เราคนผู้หนึ่งว่าศูนย์หกศูนย์มันเขาไม่เข้าอย่างไร
เออ
อันต่อไปเนี่ยเย้าหลายเอาสองตัวที่สาม สามสี่มันก็เป็นสี่ตัวเขาหัวกกักเอ้ย
เออ
ไปอย่างที่ละเขาบอกได้นั่ง
หกศูนย์บ่ปู
หกศูนย์
เอา งวดประจำวันที่สองนี่บอกปูปีใหม่นี่บอก
ปีใหม่นะ
โอ้
เพื่อบ่ให้มันเสียเวลาต่องวดกันเลย
โอ้
หกศูนย์กับอีหยังกับปู
หกศูนย์กับสี่สามสี่สามกับหกศูนย์สามสี่สี่สามนี่แหละ
เออ หกศูนย์กับสี่สาม
ที่เขาวางสิ
อืม
อันก็ที่ไปถามหมูอีกอยู่สัน
เออ
บาท มันจะบอกได้ตัวบอกว่ากูเอาตัวเดียวนึงเท่าไหร่เออกูฆ่าเท่านั้น
อืม
เนี่ยมันเป็นมือบุญบางทีไว้มันก็เลย
บุญแล้วพอดีบ่ปู
บุญแล้วผู้ดี
อันบุญกุ้มเขาว่าหัน
เออเป็นสู้คนเขาเป็นกลุ่มเขา
เออบุญสู้คนเขาอืม
นั่นละ ได้ได้เท่านี้
แล้วได้ชุดตองว่าใช้สองหาง
ได้หกศูนย์กับสี่สามกันเขายังไงอย่างสิ
สองสองชุด หกศูนย์กับสี่สาม
เออ ได้หกศูนย์กับสี่
ผีอยู่นี่นะ
พี่อยู่นี่
เออถ้ามันเป็นผู้หญิงสองคน
อ๋อ
ว่ามันนั้นไม่ตะเคียนเลยนะเดี๋ยวเบิ่ง แต่ว่าพอแต่งตัว เป็นอย่างผู้งามอยู่ ไอ้แปลกใจแล้วนุ่งสินมีเท่านั้นล่ะ
ครับ
อืมเมตะเคียนจีปู
วันเป็นตะเคียนล่ะผมยาวๆแม่
อืม
อืม
ตัวแสดงขึ้นมา มาอ่างที่ผมเคยคุ้นๆอยู่นะโอ้ยลืมถามเขาเจ้า
อืม
หกศูนย์กับสี่สาม ผู้หนึ่งว่าศูนย์หกว่า
โอ้ผู้หนึ่งว่าศูนย์หก
อืม
ผู้หนึ่งว่าหกศูนย์
อืม
เออ อีหานี่ว่า หกศูนย์ของเจ้าเลยคูณหกของเขา
อืม
แล้วอีกตัวเดียวแล้ว สี่สามนั่นแหละ
อืม
ว่าเราหัวยุ่มๆอยู่เออตัวนั้น
หกศูนย์กับสี่สามแสดงว่า
เออบางที่แหละว่าเสียง
มันกลับด้วยตัวนะปูเนาะ
จักบ่จัก
เลยเป็นตะเคียนด้วยเนาะ
หรือมันจะเป็นคือเจ้างานมันให้สามห้าห้าสาม
อืม
แล้วเปิดปิดไว้เขาบอกหลายได้หมดนะ
อืม
แต่งวดนี้เนี่ยเอาตัวเดียวก็พอ มองแค่เดียวหรอก
เอาเขียนแขนเลยนะปูเนาะ
จึงว่าได้เขาบอกจำได้แค่คูณหกหกศูนย์กับสี่สามเท่านั้น
อืม
ว่าเลยนะ
เป็นแม่ยิ่งใส่ผ้าสลงเอ้ยไผ่ใส่สินมี
เออสร้างสินมีขาวงามผมยาวแม่ตะเคียนน่ะเหลียวเบิ่งจำบ่ผิด
ครับ
เลย หน้าตาคุ้นๆอยู่นะ
คุณใส่สินนี่มาหาปูเลยสิ
ไอ้สิ่งมันแปลกๆกันนะ จำเสียงได้ก็สิว่า
โอ้อืมแปลว่าเห็นกันรู้ได้จนจำเสียงได้
เออจำได้จำเสียงได้ โอ้ยแม่ตะเคียน เขาเจ้าไปอยู่แล้วคือพ่อทุกย ว่าจะถามว่าเจ้าเป็นแม่ตะเคียนบอก แล้วใส่สื่อเป็น นางอิลาวดีกับสิริกันบ่ว่าจะถามมา
เออ
มันนางคืออหย่างบุ ได้ก็ฝันเลยง่วงนอน
ครับ
อ่ามันขนาดนั้นหลับยังฝันง่วงนอนเนาะ
เออความฝันกันยังง่วงนอนอยู่ดิ
เออว่าได้นอนหลับมือ
เป็นเด็ก
แต่ว่าอัน ที่สวนหมูบอกปุ้ยเราซั่น ว่าจะบอกหลายซั่น
จะบอกหลายตัวหลายที
บอกเขาจะบอกกูหลายตัวสุกู บอกแต่น้อยกูสิไปกลัวคุณเท้าเขาได้ตอนนั้น เอ้ใช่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  กลางสิ
ครับ
ง่าย
ครับแสดงว่าวันนี้ในชุดชุดต่องวดมากก็คือหกศูนย์ศูนย์หก
ๆอืมกับ
กับสี่สาม
เออเขา
เป็นเลขแม่ตะเคียนครับพี่น้อง
เขาจะกัด
เอฟ ซี
กัดเป็นสามสี่ก็ได้
ตัดเป็นสามสี่สี่สาม
<laughs> นั่นล่ะ <coughs> บางสิ
ครับเอาพี่น้อง
อืม
ครับเอาพี่น้อง เอฟ ซี
แกมีเท่านี้ตัวสิไปคุมงานกันนะเอา
ครับผม
ครับผมครับผมครับผม
เอาครับ
มา
ครับนมัสการ กับล่าหลวงปู่
หรือสิมาอีกก็ได้
ครับผม
ครับโค้งสุดท้ายได้มาตามอีกทีนึงนะปู่เนาะ
เออ
ครับสาธุครับสาธุครับ
บอกมันน้องกัน
ครับ ครับ เอฟ ซี ผมสำหรับแนวทางของปู่โพคำครับ เอฟ ซี ผม ผีนางตะเคียนมาบอก หกศูนย์สี่สามเท่านั้นครับ เอฟ ซี ผมอ่าสองตัวเป็นสองตัวบนสองตัวล่างก็ได้เด้อครับ เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเป็นเพียงแนวทางนะครับ เอฟ ซี ครับผม อย่าลืมนะครับเด้อปู่บอกว่ามันเป็นเพียงแนวทางผีเขาโม่จังเลยให้ฟังเพิ่นกระบองสั่นครับ เอฟ ซี ผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีปีใหม่กันทุกคนทุกคนครับ โชคมานลำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีจงเป็นของ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับขอจบคลิปไว้เพียงสำนี้ครับพอกันไม่ได้คลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีมากครับผม